เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
น่าสนคือ execution น่าสนใจกูรู้สึกว่าคนคือจริงๆกูรู้
เอาเลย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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเลย
อ๋อ อ่ะงานต่อไปนะครับของ IS ใช่ป่ะไอเฮีย
เอสไหนเอสไหน
เอสไอเฮียเอสที่อยู่ถาปัดกูจำมันได้ คือเป็นงานที่แบบเพิ่งมารู้เมื่อกี้ว่าเป็นของ IS ไม่รู้มาก่อนนะเออก็ยังคุยกับ
ไอเอสที่ชนะครั้งแรกใช่ปะ
ใช่ที่ให้คนเข้าวัดอ่ะ เออ คือยังคุยกับอ้ำเมื่อกี้อยู่เลยว่า เอองานนี้มันเป็นดูเหมือนแบบคนที่ทำงานโฆษณาเป็นนะ
เออ
เออคือว่ารู้ว่าอ๋อไอเฮียเอสนี่เองซึ่งมันเคยฝึกงานกับกูเอ้ยกับผม
ความดีของมัน
เออ คือก็นี่ไงคือรู้สึกว่า execution น่าสนใจ เรารู้ได้เลยว่าเออเป็นคนที่เข้าใจงานโฆษณาคือทั้งหมดของรอบนี้มีงานนี้แหละที่ดูว่าเป็นงานโฆษณาสุดแล้ว ดูแบบ
อืม
ด้วย execution ด้วยการตั้งประเด็นแล้วก็เอาประเด็นมาโบขึ้นมาเป็น ภาพวิชวล เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยมัน มีอะไรมากกว่างานโดยรวมๆทั่วๆไป
แล้วเนื้อหามัน convince ไหม
เออไหนมาดูดิ
แต่ว่า
เนื้อหามัน
ก๊อปต้องก๊อปปี้อ่ะ
คือตอนเนี้ย ที่เลือกเข้ามา คือที่เลือกเข้ามาเป็นเพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็นงานที่ดูรู้ว่า
กูบัง
น่าสนใจ เป็น execution ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเด็กที่น่าจะทำโฆษณาเป็นก็เลยเลือกเข้ามาแต่ถ้าถามว่า ประเด็นโอเคไหมผมรู้สึกว่าประเด็นมันเฉยๆประเด็นมันเฉยๆเพราะว่า มันบอกว่า เมื่อคุณทำให้เขายิ้มเขาก็ทำให้คุณยิ้มด้วยคือพอพูดอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออใช่จริงจะบอกกูทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นประเด็นที่บอกเล่ามากเลย มันเป็นประเด็นที่บอกเล่าเหมือนแบบว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม
มันเหมือนอย่างนั้นเลยคือมันเป็นประเด็นที่แบบพูดมาแล้วกูก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่หยิบขึ้นมาเพราะว่า นั่นแหละ
คือมันประเด็นมันไม่ได้ convince ให้ อยากมีส่วนร่วมอ่ะหรือว่ามัน convince เหมือนกัน
มีส่วนร่วมไหมเหรอคือ
การที่แบบว่าพอไปทำให้เด็กยิ้มเนี่ยเราจะรู้สึก มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน convince ไหม
ใช่ ก็รู้สึกคือรู้สึกอย่างนั้นคือพูดประโยคนี้คือรู้สึกแหละแต่ว่า คือคนที่ไปอ่ะสมมุติคนที่แบบหรือคนที่จะทำดีอะไรสักคนสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยคือเขาต้องรู้อยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจว่าในเมื่อเราทำ ดีตรงนี้ออกไปหรือทำอะไรที่มีความสุขออกไปผลตอบรับเขาก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วซึ่งตรงเนี้ยมันคือพูดแล้วก็รู้สึกว่าเท่ากันเท่าเดิม
เออ
เรามีความสุขให้คนอื่น คนอื่นเขาให้ความสุขเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนแบบ เท่าเดิมอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่แบบเหมือนบอกเล่า คือในเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะก็ต้องตกทางทิศตะวันตกอะไรอย่างนั้นชั้นใดชั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันบอกกูทำไมกูรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค